สวัสดีครับผมจอห์นครับ คลิปนี้ตอบคำถามที่ว่าเราจะกินโปรตีนวันละกี่กรัม แล้วอาหารแต่ละอย่างให้โปรตีนเยอะขนาดไหน มาดูวิธีการแบบง่ายๆกันเลยครับ หลายคนเวลาปรึกษาเข้ามาเล่าให้ฟังว่าในช่วงลดน้ำหนักกินอะไรบ้าง จะเห็นชัดเจนเลยว่ากินโปรตีนน่ะน้อยกว่าความต้องการของร่างกายแน่ๆ อาจจะเป็นเพราะไม่เห็นความสำคัญของโปรตีน ไม่คิดว่ามันจำเป็นขนาดนั้น หรือไม่ทราบว่าในแต่ละจานมีโปรตีนขนาดไหน คือโปรตีนเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบของเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเรา ถ้าเราอยากแข็งแรงผิวพรรณดีต้องกินโปรตีนให้พอ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อมีโปรตีนเป็นองค์ประกอบหลักนะครับ ถ้าเรามีโปรตีนเยอะ เรามีกล้ามเนื้อเยอะ การเผาผลาญเราก็จะดี ทีนี้ถ้าตอนลดน้ำหนักเรากินโปรตีนไม่เพียงพอ ก็มีโอกาสที่ร่างกายจะสูญเสียกล้ามเนื้อได้ มันก็จะทำให้การเผาผลาญเราตกลง ช่วงแรกเราอาจจะลดน้ำหนักได้ แต่ผ่านไปสัก หนึ่งถึงสอง เดือนน้ำหนักเราก็จะลดลงยากและช้ามากๆ และเมื่อเราลดน้ำหนักได้ตามที่ต้องการแล้ว กลับมากินตามปกติ น้ำหนักเราก็จะเด้งคืนค่อนข้างไวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนลดน้ำหนักเราจึงต้องกินโปรตีนให้เพียงพอสำคัญมากๆ โดยทั่วไปแล้วถ้าเราไม่ได้ลดน้ำหนักมันกินโปรตีนให้ได้ หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโล แต่ในช่วงที่ลดน้ำหนักเราต้องการปริมาณโปรตีนเพิ่มขึ้นครับ มันจะได้คงมวลกล้ามเนื้อไว้ได้ ง่ายๆเลยคือน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลต้องการโปรตีน หนึ่งจุดห้า กรัม ลองคูณของตัวเองดูนะครับ อย่างผมหนัก เจ็ดสิบ กิโล คูณ หนึ่งจุดห้า ก็ต้องการวันละ หนึ่งร้อยห้า กรัม พอเรารู้เสร็จแล้วก็มาดูว่าอาหารที่เรากินแต่ละวันให้โปรตีนเท่าไหร่บ้าง ผมเน้นง่ายไว้ก่อนนะครับ ไม่เน้นยุ่งยาก เอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเลย หลักๆก็จำแค่นี้ครับ หนึ่ง คือไข่ครับ ไข่หนึ่งฟองให้โปรตีน หก กรัม พลังงาน เจ็ดสิบ แคลอรี่ คุณเอาไปทำไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่เจียว มันก็ได้โปรตีน หก กรัมเท่ากัน แต่คุณดูแคลอรี่สิ ไข่ต้ม เจ็ดสิบ ไข่ดาวร้อยกว่า ไข่เจียว สองร้อย กว่า เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาประโยชน์จากโปรตีน หก กรัมนะครับ กินไข่ต้มดีที่สุด เพราะมันได้โปรตีนเท่าเดิมอยู่แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มแคลอรี่เลย ถัดมาเป็นส่วนของเนื้อสัตว์ครับ เน้นง่ายไว้เลย ตีไปว่าเนื้อสัตว์ทุกชนิดให้ปริมาณโปรตีนเท่ากันไปเลยครับ หนึ่งร้อย กรัมให้โปรตีน ยี่สิบ กรัม แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเนื้อสัตว์ร้อยกรัมมันเยอะขนาดไหน ผมถ่ายรูปมาให้ดูคร่าวๆ แบงค์ร้อยพับครึ่งเนี่ยเท่ากับปลาแซลมอนชิ้นเนี่ยขนาด หนึ่งร้อย กรัม เพราะฉะนั้นปลาชิ้นนี้ก็จะให้โปรตีน ยี่สิบ กรัม อกไก่ชิ้นเท่ากับแบงค์ร้อยเต็มใบหนัก สองร้อยห้าสิบ กรัมครับ ก็จะได้โปรตีนประมาณ ห้าสิบ กรัม จำเอาครับ เนื้อสัตว์ร้อยกรัมชิ้นประมาณขนาดนี้ได้โปรตีน ยี่สิบ คุณไปกินคุณก็กะเอาสิ อ๋อ น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม สองร้อย กรัม ก็ฝึกกะกะเอา ไม่ซีเรียสครับ แต่เนื้อสัตว์ในที่นี้ต้องเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะครับ อย่างอกไก่ในเซเว่นเนี่ย หนึ่งชิ้น เก้าสิบ กรัม จะให้โปรตีน สิบเจ็ด กรัมครับ ราคาก็ สี่สิบ บาทเอง นี่เป็นส่วนของอาหารสดเราเอาไว้คำนวณโปรตีนง่ายๆ แบบนี้เลย ส่วนถัดมาเป็นเรื่องของอาหารที่มีฉลากโภชนาการชัดเจน ยกตัวอย่างอย่างนมจืดยี่ห้อนี้นะครับ ผมเทียบที่ สอง หน่วยบริโภคคือ สี่ร้อย มิลลิลิตร แล้วกัน จะได้โปรตีน สิบสอง กรัม และได้น้ำตาลสูงถึง สามสิบสอง กรัม แคลอรี่สูงถึง สามร้อยยี่สิบ เลยนะ คุณอย่าลืมนะครับ เราต้องกินโปรตีนให้ถึงก็จริง แต่เราจะลดน้ำหนักเราก็ต้องคุมแคลอรี่ไม่ให้เกิน คิดดูแล้วกันว่าถ้าคุณต้องกินให้ได้โปรตีนวันละร้อยกรัมอย่างผมเนี่ย การเสริมเข้าไปแบบนี้มันทำให้แคลอรี่รวมเกินหรือเปล่า แล้วน้ำตาลสูงเกินไปไหม ลองดูนมเวย์บ้าง นมเวย์หนึ่งขวด สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ให้โปรตีนสูงขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้า กรัม แล้วแคลอรี่ลดลงเกือบครึ่งครับ เหลือแค่ สองร้อย แคลเอง แล้วก็น้ำตาล สิบจุดห้า กรัม ซึ่งถือว่าเนี่ยเจ๋งเลยนะครับแต่มีเพื่อนๆที่น่ารักแนะนำนมยี่ห้อใหม่เข้ามาให้ผมรู้จัก ผมไม่เคยกินเลยนะ หนึ่งขวด สามร้อย มิลลิลิตร ให้โปรตีน สามสิบ กรัมเลยครับ แคลอรี่แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แคลอรี่เอง แล้วน้ำตาลก็แค่ สี่ กรัมเอง ถือว่าเจ๋งมาก คุ้มที่จะกินที่สุด แต่ราคามันแพงที่สุดด้วยนะครับ ก็ขวดละ หกสิบเก้า บาท มันเลือกเอา ถ้ามีฉลากอยู่ ก็ดูให้ได้โปรตีนเยอะๆ ไขมันน้ำตาลน้อยๆ ในส่วนของอาหารเสริมประเภทโปรตีนก็มีเยอะ เอาความรู้ไปเปรียบเทียบและเลือกกันเอาเองแล้วกันนะครับหนึ่งเลยควรไม่มีสารเคมีเยอะเกินไป เช่นพวกสารกันเสีย สารแต่งกลิ่นแต่งรส น้ำตาลต้องไม่เยอะ และข้อสุดท้ายคือราคาเมื่อเทียบต่อปริมาณกรัมโปรตีนที่เราได้รับเนี่ยมันต้องคุ้มค่า ยกตัวอย่างเล่นๆสักสองตัว ตัวแรกเป็นโปรตีนเม็ดครับ ขวดหนึ่งไม่แพงนะ สามสิบ เม็ด ร้อยกว่าบาท หารมาแล้วตกเม็ดหนึ่งก็ประมาณ สี่ถึงห้า บาทเองครับ แต่เราดูข้างขวดนิดนึงครับ ให้โปรตีน สามร้อยสามสิบ มิลลิกรัมต่อเม็ด หรือถ้าคิดเป็นกรัมก็คือ ศูนย์จุดสามสาม กรัม ซึ่งมันก็ไม่น่าจะคุ้มเท่าไหร่ไหม อย่างผมต้องการโปรตีน ร้อย กรัม กินตัวนี้เสริมเข้าไปวันละ สิบ เม็ดเลย ก็ได้โปรตีนมาแค่ สาม กรัมเองนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นกรดอะมิโนน้ำที่ขายอยู่ตามเซเว่นครับ ขวดหนึ่งก็ประมาณ สามสิบ กว่าบาท ตัวนี้ หนึ่ง ขวดจะให้โปรตีน สี่ กรัม แล้วก็ได้น้ำตาลมาด้วย สี่ กรัม สรุปเลยโปรตีนโคตรสำคัญครับ ไม่ว่าคุณจะลดหรือไม่ลดน้ำหนัก ควรกินโปรตีนเยอะๆนะครับ ยิ่งตอนลดน้ำหนักครับ กินโปรตีนให้ได้ หนึ่งจุดห้า กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโล แล้วมาดูอาหารแต่ละวันว่าเรากินถึงไหม ไข่ให้โปรตีนฟองละ หก กรัม เนื้อสัตว์อะไรก็ช่างครับ ที่ไม่ติดมัน ร้อย กรัม ให้โปรตีน ยี่สิบ กรัม คิดง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าจากอาหารหลักกินแล้วไม่พอก็ซื้ออาหารเสริมมาทานได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นนมหรืออาหารเสริมชนิดเม็ด ชนิดผง ชนิดน้ำเพียงแต่หลักในการเลือกก็ควรจะปราศจากสารเคมี ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน ให้โปรตีนเยอะคุ้มค่าเงิน หวังว่าจะช่วยตอบปัญหาคาใจใครหลายๆคนได้ แล้วก็ช่วยให้การลดน้ำหนักเป็นเรื่องสนุกและง่ายขึ้นนะครับ มีเพื่อนคนไหนที่ลดน้ำหนักแล้วโยโย่ชอบอดอาหารไม่กล้ากินนู่นกินนี่ ส่งคลิปนี้ให้เขาดูเลยนะครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ